ปุญญากรรมเมนะปุญญาเตเชนะปุญญาอานุภาเวนะปุญญามะปรามิติกานันุภาวะตุภาภาวังปุญญาจาริยานังสัมมาปฏิจาริยโนสัมโพธิมุตตมัง พุทโธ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 โหมีนคติงอาริยตายถาคุยโตมาตริโตอุมตังยาวพุทธังนตาริกวิริยติกูปัญญาติกังบัวบัวไม่หังพุทโธหมัสมิหมัสมิอโกอโกหมัสมิหมัสมิอาคังอาคังหมัสมิหมัสมิโรกสะจิตโทหมัสมิโรกสะจิตตังหมัสมิโรกสะจิตตาจิตโทเจตาจิตตังนิรันตรังอนันตังปรองพุทธังอนันตังโคจรังธัมมังอนันตังอริยสังฆังอนันตังโพธิมุตตมังนะมามิ สาธุ สา ธุ สา ธุอนุโมทา มิ เป็นบุญยิ่งแล้ว เป็นบุญยิ่งแล้วเป็นบุญยิ่งแล้วแก่หมู่เราชน ผู้ได้สำรวมเข้าเฝ้าบูชาคุณแทบเบื้องบาทกับเบื้องพัก ในแท่นอาสน์รัตนโพธิบูชา อันเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นผลานิสงส์ที่ยิ่งของเหล่าคณะชนท่านทั้งหลาย เป็นบุญญาลาภวาสนาเป็นที่ยิ่ง ในโอกาสที่เราท่านทั้งหลายได้เจริญบูชาในครั้งนี้ สาธุทั่วหน้ากันเถิด
สาธุ สาธุ สา ธุอนุโมทามิ สาธุในความสำเร็จในการประกอบพิธีบูชา คุณ ก็ปู่ได้ ประกอบ เป็นส่วนหนึ่งของการที่บูชาคุณ หลังจากนี้ไป พวกเราท่านทั้งหลาย หลวงปู่ศิลาเหลืออยู่ประมาณสัก30 กิโล บัดนี้ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติผู้มี อันจะกินทั้งหลาย ผู้มีความสุขทั้งหลาย ผู้เป็นหน่วยงาน วันนี้ประกอบไปด้วยท่านนายอำเภอ แล้วก็คณะผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาที่ วัดแห่งนี้ ในการนี้อาตมา ได้คุยกันกับทีมงานว่าทำอย่างไรดี ที่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและจะเป็นมงคลอย่างยิ่ง และให้สมเกียรติกับเราเป็นผู้ที่ ได้ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงปู่ศิลาและก็ เป็นในนามของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระภาวนาวชิรประการหรือท่านอาจารย์บารมี ประมุขสงฆ์แห่งวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้จะเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่และก็จะเป็นภาพที่เป็นตำนาน ได้ติดตาและก็ติดใจ การประกอบพิธีวันนี้ก็ขอโอกาสได้นำเรียนเราไม่มีอะไรถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาท่าน ก่อนที่ท่านมาอาตมาขออนุญาตได้นำเรียน ให้โยมถวายดอกไม้ทิพย์ รู้จักดอกไม้ทิพย์ไหมจ๊ะ ใครรู้จักดอกไม้ทิพย์ยกมือขึ้น ใครรู้จักปัจจัยสี่ยกมือขึ้นจ้ะ ฉะนั้นเราวันนี้ การที่ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระภาวนาวชิรประการเป็นพระ ตัวเล็กๆแต่สูงกว่าองค์ที่พูดนะ ท่านได้สร้างงานแล้วก็ได้มีผลงานด้านการเผยแผ่แล้วก็เชื่อมโยงจากศิลปะต่างๆวันนี้จนอาจารย์ สันติได้มี นำเรียนไปแล้วว่าความ ผูกพันและก็ความเป็นมาเป็นไปอย่างไร วันนี้เราจะได้บูชาคุณหลวงปู่ แล้วก็ถวายให้อาจารย์เจ้าคุณได้ถวายหลวงปู่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาด้วย ดอกไม้ทิพย์ จะให้ลูกหลานนายทหารได้ถือบาตรนะ ทำให้เวลาประมาณไม่เกิน9 นาที ถ้า9 นาทีไปแล้วให้ก็ไม่เอาไม่ให้ก็ไม่เอา นะ โยมก็อธิษฐานจิตนะโยมนะเพื่อการบูชาและวันนี้กราบลงเอาลูกหลานได้บิณฑบาตนะให้ลูกหลานบิณฑบาตลูกหลานนายทหาร เร็วๆไวๆลูกจะได้ทำพิธีในส่วนของการประกอบพิธีในส่วนหนึ่งก็เป็นที่เรียบร้อย ลูกหลานก็ได้เตรียมพนักงานไว้แล้วหลวงพี่ช่วยกรุณาได้เมตตาดูด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นการประกอบพิธีบูชาคุณของอาจารย์เจ้าคุณเราไม่มีส่วนสร้างให้วัตถุสิ่งของได้มากมายมหาศาลไม่อาจสามารถที่สร้างพุทธศาสนาได้ผู้เดียวอาจารย์เจ้าคุณเป็นต้นแบบต้นบุญให้แก่พวกเราพวกเราก็ได้ร่วมกันบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะโยมนะอ้าวบาตรไปไหนเอ่ยลูกไปไหนล่ะ อาจารย์บิณฑบาตอาจารย์คำจร อาจารย์คำจรเอ๋ยไปไหนจ๊ะ นิมนต์พระเดชพระคุณทั้ง บินเลยครับบินเลยบินไปหาคนไม่ใช่บินมาหาพระที่พูด หนูคนอยู่นู่น พระองค์นี้จะมีอะไรมีแต่ไมค์ เดินเข้าไปเลยลูกเดินเข้าไปเดินเข้าไปลูกบิณฑบาตบิณฑบาตดอกไม้ทิพย์ปัจจัยสี่ให้ลูกลูกหา
โอ้ยอีตาคนนั้นก็ไปยืนบัง โอ้ย จะ
ขออนุญาต
มันนั่ง
ขออนุญาต
ไม่เห็น
ตำรวจบังหมด
เห็นแต่ลม
ไม่เป็นไรได้ทะเบียนรถ
เหรอ
เห็นทะเบียนรถ
นั่นเราไปอย่างรถนะ
เห็น
น่าจะได้แล้วมั้ง เข้าไปไหม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตหลบทางด้วยนะครับ
นี่ใครเอาข้างหลังนี้
หลบให้ท่านเจ้าคุณด้วย หลบท่านเจ้าคุณหน่อยนะ ท่านเจ้าคุณ เอาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆโยม อธิษฐานใช่ไหม เจ้าหน้าที่ไม่ต้องจับหรอก เพราะเนื่องจากว่าแล้วเปิดทางกว้างๆให้หลวงปู่เห็นนะเปิดทางกว้างๆเปิดทางไว้ เพราะเนื่องจากว่าหลวงปู่อธิษฐานจิตนะไปในทุกสายศีลที่อยู่ล้อมในวัดนี้แหละนะโยมนะ ขณะนี้หลวงปู่ในฐานจิตอยู่นะโยมนะหลับตาอธิษฐานนะตั้งใจอธิษฐานนะ กี่โมงแล้วลูก โยมขยับไปรอสักหน่อยเดิน ขยับไปหน่อย ขยับให้หน่อยนะ3 ทุ่มเท่าไหร่นะ 3 ทุ่ม 14 นาทีอีก1 นาที อ้าวญาติโยมนะ ตั้งใจไว้นะ ต่อจากนี้หลวงปู่อธิษฐานจิตอยู่ ฉะนั้น ญาติโยมตั้งใจพนมมือไว้ ต่อจากนี้ พระสงฆ์ ทั้งหมดนี้ จะสวด ชัยมงคลคาถาเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายทำอะไรก็สำเร็จทุกประการนะ ชยันโต โพธิยามูเลสกยานันนันทิวัตโน เอ ตวังวิชโย โหหิชยาสุชย มังคะเลอปราทิตบัลลาเกสีเสปัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมะคาลังสุปาปาทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหต ยังพามจาเลสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังป ทากินัง กัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวา ตัเถปทากิเนสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา ทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุพร้อมกันสามหนดังๆ ต่อจากนี้โยมพนมมือไว้นะหลวงปู่จะให้พรนะ
ก็มีแต่ผู้มากวนจะสิเฮ็ดจั่งใด อันอัฐจอร่องอันเพิ่นก็สร้างได้ดีอยู่หรอก นะ อันพิจารณา พุทธรูปอยู่นี่ล่ะ องค์แรกก็ใหญ่ อันแต่อดีตพุทธรูปก็หลายคือกันอยู่ สมัยอัน พุทธเจ้าองค์แรกก็ใหญ่60 ศอก 80 ศอก พุทธรูปอีกอันศรีอริยเมตไตรก็สิ80 ศอกคนนี้ว่า พ่อเพิ่นมีความคิดสร้างให้ใหญ่อยู่เรื่อยจังซี่ล่ะ เมื่อหมดพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็สิยังมีพุทธรูปอีกเก้าองค์อยู่ มีนามว่ารามพุทโธ ต่อจากศรีอริยเมตไตร ธรรมราชาธรรมสามี นาระ สีโหนารัฐพุทโธ เทวะเทโว ติโส มังคโล ต่อไปข้างหน้าที่มีพุทธรูปอีกเก้า พุทธเจ้าอีกเก้าพระองค์ ได้ รับ คำพยากรณ์จากพุทธเจ้าของเฮานี่ล่ะ องค์สุดท้ายสุมังคโล หมายถึงสร้างปริเลยกะ อุปถากพระพุทธเจ้า ตลอด3 เดือนก็เลยได้คำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าของเฮา ต่อไปอนาคตข้างหน้า ปริเลยกะเอ้ยพะนะพะนะ สร้างกับห้องคือกันเด้โอ้ เจ้าต่อไปข้างหน้านี่ได้เป็นพุทธเจ้า สุมังคโลเด้อพะนะ อัน สร้างเขาก็รับเอาอยู่ บัดนี้ก็ที่ได้ เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งคือสุมังคละ กติสูง80 ศอกคือกันโอ้มีแต่พระพุทธเจ้า องค์ก้อนๆกัน ตันหัง นะ มันบ่แม่น อันสูงกว่านั้น 79 ศอกมันจึงแม่น มืออื่นมือ อันนั้นเรื่องพระพุทธเจ้า อันเรื่องมืออื่นมือเรื่องตะกรรมตะเวนนะ อันบางเที่ยนั่นน่ะสิใหม่ที่ล่ะ ขอสุโขสุคน โอ้ย เล็กน้อย อันให้อยากกินนมก็จะเด็ดจังไดแล้วนมก็บ่ได้ซื้อ ผู้ต้องการเงินก็ให้ได้เงินเด้อ ผู้ต้องการทองก็ให้ได้ทอ ผู้ต้องการวังทองก็ไปอำเภอวังทองเด้อ เอาเลย แมว แมว เขาเอาเงินให้เราได้ไปยัง แมว แมว แมวเศร้าเศร้าเศร้าแมวมาแล้วว้าว
ลูกหลาย่านแมว
ปรารถนาอยากเป็นเทวดาก็ให้ได้เป็นเทวดาปรารถนาอยากเป็นมนุษย์ ก็ให้เป็นมนุษย์ อยากเกิดเป็นพรหมก็เกิดเป็นพรหม อยากเกิดในขันพระนิพพานก็ให้ได้เมืองพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขังพนะ นิพพานังปรมังสุญญะ อยากได้ไหนขอให้ได้อันนั้น สุขสุขคนสา
โยมสาธุพร้อมกันสามหนดังๆสาธุ สาธุ สา ธุ พร้อมกันเสียงดังๆเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อนุโมทนาบุญนะโยมนะ ซึ่งหลวงปู่จะได้พักที่นี่ในวันนี้ ญาติโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่ขอให้เปิดทางให้หน่อยเปิดทางให้หน่อยนะเปิดทางให้เรียบร้อย
สาธุ
ขอทางครับขอทางครับ ระวังทางลาดนะครับทางลาด จะแมว